วันนี้เราจะไปเดินกันที่ทุ่งหญ้าฉิงเทียนกังครับ ที่นี่ก็คือเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่มากๆครับ ซึ่งในตอนแรกนะครับ เราคิดว่ามาถ่ายรูปที่ทุ่งหญ้าก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่เหนือความคาดหมายไปกว่านั้นนะครับ ก็คือ เขามีเส้นทางให้สามารถเดินไฮกิ้งได้ด้วยนะครับ ซึ่งพวกเราไม่ได้เตรียมใจกันมาที่จะเดินขึ้นลงเขาเลยนะครับ แต่มาแล้วเราก็ต้องไปสำรวจกันสักหน่อย และเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เหนือความคาดหมายของผมพอสมควร ขอบอกเลยนะครับว่าประทับใจสุดๆเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน เช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งครับ วันนี้ สิบเอ็ดโมงสิบห้า แล้วครับ แต่จริงๆแล้วเราออกเดินทางมาสักพักแล้วแหละ เพราะวันนี้เราจะไปกันที่ ทุ่งหญ้าฉิงเทียนกังนะครับ เป็นทุ่งหญ้าที่อยู่บนเขาครับ เรานั่งรถบัสมาจากแถวแถวตลาดนัดซื่อหลินนะครับ เป็นเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ที เจียนตันอ่า
เจียน
เอ็ม อาร์ ที เจียนตันนะครับ แล้วก็นั่งรถบัสสาย เอส สิบห้า เนี่ยขึ้นมาเลย สถานีสุดท้าย เอ้ย ป้ายสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นทุ่งหญ้าที่เป็นลานกว้างๆครับ แล้วก็จะมีสัตว์ด้วย
บางช่วงจะมีน้องควายด้วยอ่ะนอนอยู่
มี มีน้องควายด้วย แล้วก็
แต่ว่าวันนี้ไม่รู้มีไหม
อันนี้ถือว่าเป็นบนเขาเลยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเหมือนอยู่เมืองหนาวเลยใช่ไหมครับ เฮ้ย หนาว กี่องศาไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมอยู่ตรงทุ่งหญ้า qingtiangang นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทุ่งหญ้ากันนะครับ อันนี้เป็นเป็นทุ่งหญ้าที่สามารถเดินขึ้นไปดูวิวสูงๆได้นะครับ เป็นอีกสถานที่เที่ยวหนึ่งนะครับของไต้หวันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าเป็นอย่างไรครับผม
อือหือ
ไต้หวันจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ไต้หวันจริงดิยังไม่เจอต่างชาติเลยตรงนี้
เหมือนไม่ค่อยมีใครมา
yangmingshan National Park มันจะมีจุดชมวิวหลายที่ก็คือนั่งรถไอ้หนึ่งศูนย์แปดมันจะวนรอบๆเราก็เลือกเอาว่าเราอยากชมวิวตรงไหนแต่ว่าของเราก็คือตุดเลือกตรงนี้
อืม แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะเดิน อ่า อันนี้คือเลือกตรง
ตุดเลือก นี่ไง
ชิงเทียนกัง Grassland นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไป
นี่
แล้วก็มีอะไรบ้าง Education and Interpreter Classroom มีเรียนด้วยเหรอ แล้วก็มีหลิงทัวยัน Earth God อ๋อ นี่ไงขึ้นไปแล้วจะเห็นน้องควายตรงนี้ไง
ไหนอ่ะ
นี่โซนนี้
แต่ชอบนะมันเป็น
นี่
อย่างที่บอกอะมันเป็นไต้หวันอีกมุมนึงอะ
นี่ครับ นี่คือจิงจิงเชียน
นี่ไงการ์ดแลนด์นั่นอะ
กัง Grassland ตอนแรกไม่คิดว่าจะหนาวขนาด หนาวเกิน
โอ้โหระวังหมอกเปรี้ยว
นี่จริงๆเขามาเดิน trail กันด้วยนะครับที่นี่
ใช่คนก็เลยมาเยอะมาก
แล้วประเด็นก็คือเหมือนมาแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
ทำไมอะ
เหมือนเสื้อผ้าไม่พอ มันหนาวจัดตอนนี้มือเย็นมากเลยครับ
โอ้สิบเจ็ดองศาเองจิ๊บจิ๊บ
จริงเหรอ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะดูสิ มีศาลด้วยครับศาล อ๋อเนี่ยลิงทุ่งยัน Earth God Temple เนี่ยครับ เขาก็จะมี มานี่เนี่ยเป็น trail นี่เตรียมเตรียมพร้อม เดิน trail นะครับ นี่ไปไหน
ทางนี้ไงคะ
ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
ทางนี้ทางนี้
ว้าว อ๋อนู่นเดินไปตรงนู้นเหรออ่ะทุกคน ดูอยู่นะครับหนึ่งสองสามไป สวยมากครับ นี่ครับดูวิว คือวิวมันสวยมาก แดดจะออกแล้วแดดจะออกแล้ว นี่นี่
ชิลมาก
ชิลเหรอ
นั่นไงมีหลักฐานแล้วน้องควายน่ะ
ไหน
นั่นไงหลักฐานน้องควาย
ขี้อ่ะ
อืม
สวยจริงครับอ๋อมันเดินไม่ได้สุดนู้นเลยเออเดินตรงนู้น
ใช่เดินไปเลยเดินไปเลยจ้า
แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินกลับมาด้วยใช่ไหม
ใช่จ้าก็รถอยู่ตรงนี้ไงจ้า
ไม่มีกระเช้าเหรอ
หมวกปลิว
เออนี่นี่ทางนี้
ลมแรงจัด
เรื่องนี้ได้ด้วย
เดินไปแถวนู้นเลยลูก
ยังไม่ถ่ายตรงนี้
เอ้ยเริ่มมีแดดแล้วฮะ
ยังไม่ถ่ายใช่ไหม สุดยอด แต่วิวสวยจริงสวยมาก
ชอบไหมล่ะ
ชอบชอบ อ่าเดี๋ยวดูวิว
นู่นตรงนู้นเริ่มมีแดดแล้ว เดินขึ้นไปถึงนู่นเลย
ยอด นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปยอดเขานู้นนะนี่
ไม่เหนื่อยหรอกลูก อืม
นี่ที่จิ้มนี่นี่ นี่ตรงนี้ ก็ เดินได้ชิวๆครับที่นี่ ไม่ ไม่ได้แบบโหดขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีเส้นทางที่เป็น trekking ที่แบบ สามารถเดินพอได้กำลังหน่อยก็มีนะครับ
วันนี้น้องควายไปไหนอ่ะนั่นน่ะมีที่เล่นน้ำด้วย มีที่ให้น้องควายเล่นน้ำตรงนั้นน่ะ
นี่ อันนี้นะครับคือทางที่เราเดินมานะครับจากนู้น ตรงศาลานู้
นั่นเราเดินมาไกลแล้วเหรอ
นตรงเนี้ยตรงเนี้ยนู้น
เราเดินมาไกลแล้วเหรอ
แล้วเราก็เดินมาแบบตึ๊ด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 มานี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ต่อ นี่ขึ้นไปข้างบน เริ่มหอบนิดหน่อย นี่ครับเดี๋ยวเราเดินทางนี้กัน เดินซิกแซกซะด้วย มาครับ โอ้ ชันเหมือนกัน
พี่เบียร์ถ่ายให้เห็นเลยว่า
ย้อนกลับไปคำพูดเดิมครับที่แพลนกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวทริปนี้เราน่าจะ
ออกนอกเมืองแค่วันนี้วัน
น่าจะกินแล้วก็เที่ยวแล้วก็กินแล้วก็นอนนะครับเนี่ย
<laughs> ออกนอกเมืองมาสามวันแล้ว
มาเดิน มาเดินเขาได้ยังไงครับเนี่ย
อะไรล่ะก็ฉันอยากมา
แซวแซว แต่สวยจริงดูดิ ดูดิ ดูดิ
ก็น้องบอกแล้วแล้วก็ชอบงอแงเธอน่ะ
ทางเดินถือว่าไม่ได้แย่
<laughs> ดีเลยแหละ
แต่เหนื่อย เนี่ย ดูวิวรอบๆ
นี่ดูลมแรงดูหน้าตุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาได้ไหม เออ มือเย็นจัดตอนนี้นะครับ ดู
ลมแรง
ไปเดินต่อครับ
เดินต่อก็คือเดินกลับนี่แหละ
เรากำลังหาทางกลับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าทางเนี้ย มันใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่ใช่คือเดินกลับไปเลยนะ
ไม่ก็มันมันไม่ใช่ทางนู้นปะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ดูว่ามันไปทางไหน
อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ อ่ะ ดูจากทิศทางแล้วน่าจะใช่
ดีนะฝนมันตกตกหยุดหยุดอะที่มันไม่ตกตลอดอะ
สวยจริง
ไป
ต้องขึ้นนู่นแล้วไปนู่น
<laughs> นี่จริงถ้าลมมันนิ่งๆหน่อยก็จะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
คือมัน
ไป
เดินอะชิลแต่ที่ไม่ชิลเพราะว่าลมมันแรง พอลมมันแรงแล้ว
มันหนาวไง
มันหนาว
เอ้ยพอไม่มีลมอ่ะชิวเลย
ถ้าไม่มีลมอะ work
พี่เป็นคนที่เขามาทำทางเดินนี่เก่งเนาะ
ใช่ดู แล้วที่สำคัญคือไม่เก็บค่าเข้า
เออไม่เก็บเลยใช่ไหม
ขอแค่ใจมาเดินเท่านั้นใช่ครับ
โหสุดยอดอ่ะ นี่มีเสียงน้ำได้ยินไหมคะ
มีสะพานด้วยนะครับ
ว้าว ไป ฉันว่าแฮปปี้อยู่มันเดินง่าย
ไปไหนไม่รู้ไงตอนนี้
อ๋อสุดท้ายเรามาถึงตรงนี้จนได้พี่เปียค่ะ สุดท้ายเรามาถึงตรงนั้นจนได้ กลมๆอ่ะ
ตรงนี้ก็มีกลมๆมันมีหลายกลมๆนี่
แล้ว
สามกลม
ไม่ ตอนดูจากตรงโน้นกลมๆนี้คือไกลมาก
เหรอ
และเป็นจุดที่คิดว่า
ไม่น่ามา
ไม่เราคิดว่าเราเดินไม่ถึงอยู่แล้ว
คือที่เนี่ย เดินชิว แล้วใช่ไหมก็จะมี นี่แหละทางเดินที่แบบเดินไปเลย ชิวชิวชิวจริง
มา
อ่ะ
ดูน้องวิ่งนะ
เนี่ย วิ่งได้ด้วยเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเหนื่อยตอนกลางวันตอนไอ้ตอนเย็น <laughs> ดูข่าวนะครับ
พี่เบี้ยขานู่นเรามาจากตรงนู้นให้ท่านผู้ชมดูเลยนู่น
เห็นเห็นคนนั้นไหมคนนั้นนั่นน่ะ
เออสีขาวนั่นเนาะ
เราเดินมาจากตรงนั้นน่ะ
เออ เดินข้ามเขากันเลยทีเดียว ว้าว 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 เราใกล้ถึงยัง
ยังนู่น ไปทางนี้ปึ๊บ
เราต้องขึ้นเขาอีกกี่ลูก
อะไรเนี่ย สิ่งที่ดีก็คือเขาจะทำทางไว้ให้เพราะฉะนั้นเรา
เนี่ยเนี่ย ให้ดูทางจะเป็นทางแบบนี้หมดเลย
ใช่ เนี่ยเขาจะทำทางแบบนี้ไว้ให้นะครับ
เออ ไม่ต้องกลัวหลง
มันจะทำให้เรา
เดินง่าย
เราเดินแล้วเดินง่าย คือมันเหมือนเดินเที่ยวชิวๆนี่แหละ แต่ว่าเหมือนให้บรรยากาศว่าอุ้ยเราเดินเขานะ
เออ เราเดินเขานะ
เนี่ยเราเดินตั้งแต่ต้นตรงนี้
อ่า แล้วก็เขาลูกนู่นลูกนู่น
เนี่ยแล้วเดินไปเขาตรงสุดโน่นเลยเขาโน่นเลยครับ
เดินทุกลูกจ้า
แล้วก็เดินวนมาเรื่อยๆตามทางเขาเนี่ยแหละ ซึ่ง ถามว่าเดินง่ายไหม เดินง่ายครับ แต่เมื่อยไหมก็นิดนึง
นี่ไงทางออก
โอเคครับเดินเรียบร้อย
ให้ดูแถว
เดี๋ยวเรา ต่อแถวนั่งรถบัสกลับก่อนนะครับ คนเยอะมาก
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ